สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ปักษ์แรกของเดือนตุลาคมปี 66 ค่ะ เป็นคิวของชาวลัคนาชาวราศีเมษนะคะ สามารถแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยเลยนะคะ ไม่ fix เป็นดวงความรักทั่วไปที่เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่ไหนเราจะมีดวงคนโสดแล้วก็รอรักเก่าแยกให้ค่ะ วันนี้เราก็จะเปิดไพ่นะคะ เป็น3กองนะ กองแรกจะเป็นตัวตนคุณนะคะ คุณเมษ กองที่2ตัวตนของคนรักค่ะ แล้วก็บทสรุปจะอยู่ตรงกลางนะคะ ท้ายสำรับมี The Tower ขึ้นมากลับหัว ไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากแค่ไหนนะคะ ในชีวิตช่วงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ จะสามารถประคับประคองสถานการณ์ได้ แล้วก็อะไรที่มันจบไปแล้วเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักที่ห่างเหินกันไปเนี่ยมีโอกาสที่จะได้กลับมา return นะคะ ได้ให้โอกาสกันใหม่นะ มาเริ่มจากไพ่กองแรกนะคะ ตัวตนคุณ คุณได้ไพ่ Ace of Cups กลับหัวนะคะ มี King ถือเหรียญกลับหัว มีอัศวินถือถ้วย แล้วก็มี Temperance ช่วงเวลายากๆยังคงอยู่อย่างที่บอกนะคะ มันจะมีช่วงที่เปราะบาง เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มที่ 100% บางคู่ก็อาจจะผิดใจกันอยู่ด้วยนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นแค่ไม่มีเวลาให้กันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องขัดแย้งกันเสมอไป ความสัมพันธ์ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ ถ้ายังไม่มี commitment แล้วรอคอย commitment เนี่ย เมย์มองว่าก็ต้องให้เวลาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ถึงจะได้ตรงนั้น แต่อะไรก็ตามสำหรับคู่ไหนที่มีปัญหาก็จะมีการให้อภัยกันนะคะ มีการขอโทษนะ ความสัมพันธ์จะก้าวหน้าไปในทิศทางที่มันเป็นบวกนะคะ ท้ายที่สุดแล้ว แล้วก็Temperance ก็หมายถึงการปรับตัว การแก้ไขปัญหานะคะ เมย์มองว่า ตัวคุณเมษเนี่ยยังมีพลังงานที่เป็นบวกอยู่ถึงแม้ว่าชีวิตคุณไม่ได้ราบรื่นแบบ 100% เนาะ แล้วก็มันสอดคล้องกับดวงทางโหราศาสตร์ด้วยนะคะว่า ในช่วงครึ่งแรกของตุลาคมเนี่ยนะคะ 1-15 เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ ราหูยังกุมลัคนาราศีเมษอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยไอ้อุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้หมดไปนะคะ มันจะหมดไปในช่วงของครึ่งหลังก็คือช่วงปักษ์หลังนะ ทีนี้เรามาดูแฟนคุณบ้างนะคะ เขาได้ไพ่5เหรียญนะคะ มีไพ่The Magician กลับหัวนะคะ มี Lover แล้วก็มี9คทา ค่ะ ถึงแม้จะยากลำบาก ถึงแม้จะมีอุปสรรคแต่แฟนก็ยังไปต่อนะคะ เพราะว่าเขายังมีคุณอยู่ข้างๆนั่นเอง ช่วงนี้ก็อาจจะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจนะคะ เขาอาจจะอยากทำอะไรให้คุณมากกว่านี้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้แบบเต็มที่ เพราะว่าอุปสรรคยังอยู่ ไพ่ Lover ก็หมายถึงการหันหน้าเข้าหากัน การปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็ความเป็นคู่ไพ่9คทาก็หมายถึงการ ใช้ประสบการณ์เก่าๆนะคะ ในการที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาชีวิตรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในบทสรุปนะคะของปักษ์แรกนี้ มีไพ่10เหรียญกลับหัวนะคะ ใครรอคอย commitment รออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะดีขึ้นแล้วก็ครอบครัวที่มีปัญหานะคะ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยให้เวลาจักรวาลนิดนึงเนาะสามดาบนะคะ อุปสรรคยังมีนะคะ ในช่วงนี้ช่วงครึ่งแรกเนี่ยปักษ์แรกเนี่ยยังไงก็ต้อง ใจเย็นๆนะคะ ช่วยกันรับมือกับปัญหาให้ดี แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องบุคคลที่ 3 ด้วยนะคะ ที่จะมายุแยงทำให้คุณแตกคอกันไพ่ห้าดาบอย่างไรก็ตามถ้ามีปัญหาเก่าเนี่ยจะเคลียร์ได้นะคะ ในช่วงปักษ์แรกเลย แล้วก็ไพ่ The Devil เนี่ยก็คือหมายถึงราหูแหละค่ะที่มันยังกุมลัคนาราศีเมษในช่วงต้นเดือน ดังนั้นเนี่ยอยากให้คุณหนักแน่นนะคะ ทั้งตัวคุณแล้วก็แฟนคุณ เมื่อผ่านพ้นช่วงครึ่งเดือนแรกไปแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะไฟเขียวเลยในชีวิตนะคะ จะสดใสเลยนะ รับพลังงานบวกนะคะ อะไรไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยนะ สำหรับท่านไหนที่สนใจจะเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เมเม่ได้เลยนะคะ ยินดีนะ Codependency นะคะ มี New Love แล้วก็มี True Love นะคะ คุณสองคนเนี่ยขาดกันและกันไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงมีปัญหาอะไรก็จะต้องวนกลับมาให้โอกาสกันอยู่ดีนะคะไพ่ New Love ก็หมายถึงการให้โอกาสกันนะคะ การ renew ความสัมพันธ์แล้วก็ True Love ก็คือรักแท้ คุณเนี่ยมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่นะ เป็นคู่แท้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายที่Angel Answer นะคะ เป็นไพ่ คำแนะนำนะ Within the next few months นะคะ get more information แล้วก็ yes นะ ภายใน 1-3 เดือนข้างหน้านะคะ ชีวิตของชาวเมษเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองมากนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เส้นทางชีวิตจะปลอดโปร่งมากขึ้นนะคะ แบบเห็นได้ชัดเลยนะ เพราะว่ามฤตยูออกแล้ว ราหูก็กำลังจะออกนะคะ ทุกอย่างมันก็จะปลอดโปร่งสำหรับคุณ Get more information นะคะทำอะไรช่วงนี้ต้องใจเย็นนิดนึงในช่วงปักษ์แรกนะคะ เพราะว่าราหูยังอยู่เนาะ แล้วก็ไพ่ yes ก็หมายถึงการแก้ไขปัญหาได้ การได้สมหวังนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อันนี้มันใช้ได้ทั้งเรื่องของการงานการเงินเรื่องทั่วไป แล้วก็เรื่องของความรักโดยตรงด้วยนะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณชาวเมษแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ชอบการทำนายสั้นๆ แบบกระชับแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ Amethyst นะคะ เกรดดีมากๆนะ เม็ดใสเลยนะคะ สีเขาเข้มด้วย หายากนะแบบนี้ เซตนี้นะคะ ขายเป็นคู่เลยค่ะ ก็คือ 1 แถม 1 นะ ราคาเดียวนะคะ 1,600 บาทค่ะ หินลาบราดอไรต์นะคะ เกรด AA สวยมากๆนะคะ เม็ดใส แล้วก็มีแสงวิ้งวิ้งนะคะ ทุกเม็ดนะคะ เมคัดเม็ดมาให้ ก็จะมี 2 แบบค่ะ มีทั้งแบบที่มีจี้ amethyst นะคะ แล้วก็แบบที่ไม่มีจี้ค่ะ เราก็จะมีของแถมให้นะคะ มาเป็นเซตนะ ก็จะเป็น moonstone สีเทาค่ะ มาใหม่นะคะ Rose Quartz ขนาด 8 มิล สีหวานพาสเทลมากค่ะ เนื้อหินสวย ใสนะคะ ของแถมมีเหมือนเดิมค่ะ Rose Quartz นะคะ เป็นหินส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ เส้นนี้ 900 ค่ะ ครบเซต รีวิวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นแบบให้ของขวัญนะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็มาเปิดดูเลย ก็มี thank you card นะคะ มีตัวหินนะคะที่สั่งนะคะ มีของแถมนะคะ เป็นหินพกพาเนาะ แล้วก็นอกจากจะมีกล่องแล้วเนี่ย เมย์ก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่หินนะคะ แล้วก็มียางยืด แล้วก็มีเอ็นลอยให้ด้วยสำหรับแก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนนะคะที่ใส่ไปนานแล้ว แล้วก็มันยืดอะนะคะ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าร้อยไม่เป็น เดี๋ยวเมย์ส่งคลิปวิธีการร้อยให้ดูนะคะ ค่ะ เซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็แจ้งมาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซตของขวัญก็สามารถสั่งได้นะคะ กล่องนี้นะคะไม่แพงนะคะ 25 บาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่เอากำไรนะคะ ตามซื้อจริงเลยค่ะ
สำหรับลูกค้าที่ถามหาหินอะความารีนนะคะ ที่เป็นสีออกอมเขียวธรรมชาตินะคะ แบบที่เมย์มีนะคะ ตัวเส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นของเมย์ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอยากได้แบบนี้ วันนี้เมย์เจอนะคะ เส้นเล็กนะ ที่สีใกล้เคียงกันนะคะ สวยงามมากนะคะ เกรดดีมาก ๆ เลยนะคะ